ร่างกายที่ขาดวิตามินดีและแคลเซียม สังเกตง่ายๆ ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นจะตัวเล็กลงเตี้ยลง หรือมีหลังค่อมตัวจะค่อยๆหดลงหดลง กระดูกจะเปราะแตกหักง่าย เป็นสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกความแก่ที่เห็นได้ชัดเจนมาก จะบอกว่าวิตามินดีจริงๆแล้วเป็นวิตามินที่ฟรีนะ ไม่น่าเชื่อผลสำรวจพบว่าคนขาดวิตามินดีเยอะมาก โดยเฉพาะผู้สูงอายุหาได้จากที่ไหนก็จากแสงแดด ส่วนใครที่ไม่สะดวกรับประทานจากอาหารก็ได้ ยกตัวอย่างปลาทะเลอย่างปลาแซลมอน ไข่ เห็ด แล้วแคลเซียมมีที่ไหนบ้าง กินจากพืชก็มีคุณไม่ต้องไปกินในนมสัตว์ก็ได้ จากผักโขม เคล บรอกโคลี อัลมอนด์ งาดำ งาขาว อันนี้ก็ให้แคลเซียมสูง ดังนั้นการกินวิตามินดีและแคลเซียม ไม่ว่าจะจากอาหารหรืออาหารเสริมก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้คุณยังคงมีรูปร่างและบุคลิกที่ดี แม้ว่าอายุเพิ่มขึ้น พิจารณาเป็นอาหารเสริมก็ได้ หรือใครอยากรู้วิธีเลือกแบบชัดๆ เนื้อหาเน้นๆ ก็รอติดตามหนังสือที่กำลังเขียนอยู่เนาะชื่อว่าหนังสืออาหารเสริมสามัญประจำบ้าน คนสั่งจองเยอะมากๆ ต้องขอบคุณทุกคนที่สั่งจองเข้ามาเนาะจะได้อ่านในช่วงเมษาเพราะว่าตอนนี้เขียนอยู่ราคาเปิดตัวเนี่ย 1,490 บาท แต่ถ้าคนที่สั่งจองภายในวันนี้ คุณจะได้ราคาพิเศษที่จะไม่กลับมาอีกแล้ว